สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับนี่ก็อยู่กับช่องเหมียวบาสพาเพลินนี่ก็พามา ขนเขาคือครับ คือเก่าแล้วครับนี่ มาถาขนตอนนี้ คูโบต้าเก้าสามนะครับรถเกี่ยวกำลังแท่งกระสอบเขาอยู่ครับ เตรียมกระสอบแท่งกระสอบเขา ไหวอยู่กำลังสิลงเกี่ยวงานนี้ครับ พาบรรยากาศเลยครับก่อนลงนะครับเนาะยันมากระถาขนนะครับ
พ่อพ่อ ไอ้พ่อตามเพื่อน พ่อ
บรรยากาศนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะครับ รถเกี่ยวเก้าสาม กำลังสิลงงานนี้ครับ หน้างานนะครับเนาะมาเบิ่ง เขาล่มหมดเลยครับ นอนครับ โอ้ แปลงนี้ แปลงเดียวนี่สามไร่ครับ เกี่ยวทั้งหมดนี่ก็อยู่ประมาณสิบไร่ บรรยากาศนะครับเนาะ